อ่าโลดเราเลยครับเดี๋ยวผมพูดทำนี้ครับ แต่เก็บนี้ไปเอาอินไป ไปอาดำร้านพี่น้อง เออไม่อยากดำร้าน ไปร้านมงคล ที่ปากเม้งเดี๋ยวผมไปลงไปกู้วันก่อนนั้นไปกู้เล็กกัน เนี่ยตกกินไปไปกู้เล็กร่องเดี๋ยวร่องกัน ไปเอาอินเดี๋ยวบ่อผู้ปั้น ไปดูแก๊สตามระบบอยู่ไหม เย็นหน่อยอาจารย์มุ่นครับอยู่เองวันนี้ แต่จากนี้ไปนู่นบ่อได้หลันพี่น้องเอ้ย ได้มันไหมก็เลย ได้มันไหม
เลยไม่ได้เบื่ออย่างแก
กลับไปผมไปได้กันกันนั้น ได้เลยเลยว่าผมเดี๋ยวบอกผมไปเอาได้แล้วอะ
เลยเลยไปเรื่อยๆมัน
ฮะ คนนี้เติมน้ำมาแล้ว กลับไปไปได้เลยนั่นไปได้มันก่อนนะนะ
ได้มันก่อนเลย
เออได้ ได้มันกันจ้าปัน <laughs> ก็เราอย่ามักแรง <laughs> เราอย่าได้หมักจัดบุญเด้อไปไม่รอด ไป ไอ้นู่นไปไอ้ ไอ้ ร้านมงคล ว่าไปตึงแต่ได้เต็มแบกก็ <laughs> ความร้อนขึ้นถุย แน่นอนเกินกล้องก็ ถึงนี้ก็เหลือนร้อย ป้าป้า <coughs> นี่อันนี้ได้แก๊สจอยแล้วครับ แก๊สตามระบบ อือหือ ยินหลอกหยอกล้อกันนุแก๊สปวดตัวก็ยิน อือหือ แหล่ปุ้งแหล่ปุ้งพี่น้อง ไอ้ตายแต่โรบิน <coughs> ว้าลงดังยุบเลยนะ หัวหัวแนบหน้าลงดังยุบเลยนะ <laughs> ต้องมง <laughs> มันมัน โอ้สังกวิท วันนี้จันมุ่นรับหน้าที่บังคับคอนโทรลครับ จันวิทย์ไปไหนไม่รู้ อือหือ บาย อือหือแต่ อือหือ กานูกาลงกอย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  โอ้ยดิบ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 กันไป <laughs> ดิบกันไปดิบกันไป อือหือ หลงจ้าหลงจ้าเลยพี่น้อง ตอบเรือเราตักแต่เลย บอกเลยไม่ตักแต่เลย อีปังเลยอีปังแล้วจันมือเลยอีปังแล้ว โอ้วิเตอร์จาตินวิเตอร์จาตินนู่นนู่นนู่น <laughs> ปอนไม่ปอน วิเตอร์จาติน เออเฮีย เดี๋ยวกี่โมงอะได้ เอารถร่อง อืม โอ้ปึ้งจ้าปึ้งไปดู ไปเลยดู ไอ้ยะปึ้งไปปึ้ง ไม่ปลื้มปึ้งไม่ใช่ต่อ แต่ต่อตายยังไงยังจะแบบนี้ ลื่นจริงเลยนี่เป็นมันเลยเปิ้ล ตัวล่างลงมาเดี๋ยวหนึ่งว่าปลาเกียวว่างลง แต่มันลื่นก็มันไล่ลงเลย จอแต่ละโป้งรอเยอะกันพี่น้องเก็ต เอ้ยกวางเตี้ยงกันนะไอ้กระอึมร้อยเว้ย แบกโก้นี่ตำเตี้ยงมาร้อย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 ไป เก็ตนี่กูมาตูนี่แน่นอนเลยเหลืองกระอึม อือหือ โอเคครับ <coughs> ไป โอ้นิดนิด นู่นน่ะนิดนิดเยอะ เหมือนรับเหมือนรับ เราหน้าว่าเบิด ไปก่อนไปก่อน ติดตามเรื่องอะไรอยู่ยังอยู่นี่เลย โอ้จ้าไปบอลเร็วเนาะ โอ้เลื่อนไหนตัวกันอยู่ไหนดินนี่ ก็เลื่อนก็ มันจะก่อน โน่โน่จ้าบอกบอกบอกขึ้นไปนู่น เกียร์หนึ่งกดไม้วะ ลองงัดเลยเกียร์หนึ่งดิกดไม้วะ ไม่ลองไม่รู้ ชันนะครับตรงนี้ชันแค่ได้ ผมขึ้นเกียร์หนึ่งเลยแต่ว่าเนี้ย ลองเลย กำเล่นไม่ได้ โอเคบายบายเกียร์หนึ่งครับ ถ้าเกียร์ร่องกันไม่ไม่ไม่รอดเม็ดเกียร์ร่อง ถึงนี้ขึ้นเกียร์ร่องเลยที่แต่เดียวได้ไหม หรอ ให้ดูรถไหมเกียร์ร่องตรงนี้ แต่ผมมาหน้าไม่รอดแต่ว่ามันบิดรถกันครับ เกียร์หนึ่งวะ มันชันตรงนี้มันชัน ไอ้ยาซ่องไรเซ่ติดติดเนินไม่อย่าติดก้วนเนินนิดเดียว <laughs> ไอ้ยา ไม่หลอดไม่หลอดไม่หลอดปนี้ไม่หลอด <laughs> ซ่องไรเซ่ติดเนินอ่ะ เนินนิดนึงนี่ไม่อย่าเนินก้วนนะไม่อย่าก้วนเลยเนินนิดเนินนิดเดียว <laughs> ตอนนี้เราอยู่ไว้ต่อแล้วครับอยู่ไว้ต่อแล้ว เดี๋ยวเลยเนินนู้นละแต่เดี๋ยว อย่างเนินหนึ่งเลยครับเลยส่งเลยเส้ติดเนินละ เราอย่าเล็กเป็นกวนว่าแต่นี้มัน กันไปยักนี้ไม่ใหญ่กวนกับเนิน <laughs> เลยส่งเลยเส้ เราไม่แก้นเกียร์ครับเราซับเลย โอ้ตัวมั่งเลยตัวมั่งเลย คือเรามันจังว่าเรามันแปลกมาไม่ได้เราตามหลังนั้น แต่ถ้าว่านำหน้าคือถ้าว่าเลี้ยวเลยตรงนี้ เดี๋ยวกล้าลงครับเดี๋ยวกล้าลงแล้ว ตรงนี้ก็เรียกกวนเล่นเล่ครับ ถ้าไม่บังต้นไม้นั้นเล่นเล่เลยครับตรงนี้ มันบังต้นไม้อยู่มันบังไอ้ทวดปาล์มก็อยู่ เด็กนู้นมันน่วยถ้าว่าเล่ได้ตาโปรปันนี้เอ็นเอ็นดาเล่เลยครับ แต่ถ้าเมื่อในกลองนี่เราจะเล่มิน เอออยู่เนี่ยน่วยเอ็นเอ็นดาเล่เลย แต่ก็เรียกคนเล่นเล่มาได้แล้วนะตาเล่ เล่ปากโป่งเออปากเม่ง ปากเม่งไม่มีรังครับไม่มีรัง หลงอินล้วนๆปากเม่ง บ้านเรารังไม่ไม่มาไม่เดี่ยว <laughs> ไม่รู้ไปโกนไหนรัง มีแต่ลูกอินล้วนๆ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปปากเบง ตัดตรงไปออกก่อนคุณไปกระบี่ครับ เหลือได้เหลือได้แต่สามแยกต้นหมวง ไม่ตึงเล่ยังประมาณทักโลร่องโลต่อตึงเล่ครับเดี๋ยวเราไปนี่ ตึงแล้วครับตึงแล้วตึงแล้ว เออ เออ ลง ได้ก่อนได้ก่อน ไปเลยครับไปเลยไปเลย ตัวไม้ตรงกลาง ตึงแล้วครับตึงแล้วไปเลยไปเลย โอ้โหปลาปลาแตกกับปลาปลาแตกนี่ เราจะใจเวลามาตั้งไกลครับ ฮะ ยังไม่ออกเลยอย่าใต้วะ ปลาปลาแตกกับปลาปลาแตก ของผมก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลางโล